มาพี่น้องมันดักตุ่มกันครับ มาก็ อาจารย์ครับ อาจารย์พามาดักตุ่ม
ขนาดรองเท้ายังสละยังรองเท้าไม่ใส่เลย
เออดูสภาพ ไม่ต้องกลัว นี่ครับตุ่มครับตุ่ม นี่คือเหยื่อนะครับกระบอกเหยื่อ ไม่เหลือแล้วครับหมดแล้ว หายหมดแล้วครับ
<laughs>
โอ้กินกินดีเลย
กินพอดี
เหยื่อไส้เดือนนะครับผม
ลำบากทีเดียวลงมาเลย
ไม่ลำบาก นี่ครับ หมายที่เราจะเอาตุ้มมาลงนะครับ นี่ครับสภาพน้ำนะครับมันจะเป็นทางโค้งนะครับ แล้วน้ำตรงนี้มันจะไม่เชี่ยวนะครับ มันจะนิ่งๆหน่อย ปลาเขาจะ มาแอบตรงน้ำนิ่งๆเนี่ยนะครับ อ่านหมายครับวิธีการอ่านหมายนะครับ
ว่าตุ้มเราไหลหรือเปล่าวันนี้ เสร็จพิธี
เรียบร้อย หนึ่งหลัง นี่ครับพี่น้องครับลอยลองลอยเข้าหาหนอนไม้ไผ่นะครับ นี่ครับ คนแถวนี้เขาเรียกว่าแหนนะครับภาคเหนือ ดูหน่อครับมันเริ่มเลยครับหน่อไม้ ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติครับผม นี่ดูหน่อครับ